ไมคอนดักลาสคาโดโซเอาอีกแล้ว เกมที่แล้วเพิ่งแฮตทริกให้บาเยิร์น ยู สิบเก้า เมื่อคืนยิงอีกหนึ่งประตูและเป็นการ half volley สุดสวยเข้าเสาไกล ดูครับจังหวะของผู้เล่นฝั่งซ้ายครับ ยิงเข้าไปติดเซฟของผู้รักษาประตูบอลกระดอนมาตกพื้นจังหวะหนึ่งแล้ว half volley เฉือนๆเข้าไปพุ่งๆเสาไกลโอ้สุดสวย ลูกแบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ นอกจากฝีมือ basic ที่ต้องแน่นแล้วเนี่ยความมั่นใจที่ต้องส่งเสริมกันให้ทุกอย่างมันร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นยำแบบนี้สุดสวยจริงๆ โดยไมคอนดักลาสคาโดโซหนุ่มบราซิลหัวใจไทยสำเนียงราชบุรีเริ่มหาโอกาสกับบาเยิร์นมิวนิกชุดเยาวชนได้มากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลครับไมคอนลงให้กับบาเยิร์น ยู สิบเก้า เนี่ยค่อนข้างต่อเนื่องเลยนะ เวลาลงเล่นค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนเกมล่าสุดเนี่ยแฮตทริกไปได้จากการลงเล่น เก้าสิบ นาทีเต็ม และเกมล่าสุดลงมาเล่นเป็นแบ็คขวาครับเป็นตัวสำรองและยิงได้ หนึ่ง ประตูด้วย รวมถึงโอกาสในเวทียุโรปกับบาเยิร์น ยู สิบเก้า ครับเกมแรกกับเชลซีเนี่ยเป็นตัวสำรองและไม่ได้ลงเล่นครับและอีก สอง เกมเนี่ยลงเล่นเยอะขึ้นเรื่อยๆครับจาก ยี่สิบห้า นาทีสู่ หกสิบสอง นาทีถึงแม้ว่าเกมเนี่ยจะแพ้ก็ตาม แต่ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมไมคอนถึงไม่ได้ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีบ่อยครั้งเพราะไมคอนอายุเพิ่ง สิบเจ็ด ปีแบกรุ่น ยู สิบเก้า อยู่ สอง ปี แล้วตัวของไมคอนเองก็ถูกดันขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกหลายครั้งนะอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีภาพกับโยชัวคิมมิชนะลูบหัวให้พลังไปแฟนๆ ก็ช่วยกันให้กำลังใจแล้วก็ให้ความหวังกันนะว่าการที่ไมคอนเนี่ยได้เล่นกับชุด ยู สิบเก้า เป็นตัวสำรองบ้าง แต่ได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่เนี่ยแสดงว่าบาเยิร์นอาจจะมองแผนถึงการให้น้องขึ้นชุดใหญ่มากกว่าลงเล่นกับทีมเยาวชนหรือเปล่า ไปให้สุดนะไมคอนถึงแม้จะไม่มีเชื้อสายไทยแต่คนไทยทุกคนที่เห็นน้องตั้งแต่เด็กก็เป็นกำลังใจให้น้องเต็มที่แน่นอน